ถ้าคุณกดดูคลิปนี้แปลว่าผมคุณอาจเป็นแบบนี้ I'm cooked. เชี่ยก็ดูเหมือน Justin Bieber เลย แต่ไม่ต้องห่วงพอคุณดูจบคลิป คุณจะรู้วิธีการทำให้ผมจากแบนๆ กลายเป็นผมที่มี volume และ texture ด้วยขั้นตอนที่ใครๆก็ทำได้ทุกวัน โอเค ผมจะหยุดพูดไปเรื่อยแล้ว Let's get started. ก่อนอื่นเลยคุณต้องทำให้ผมคุณเปียกก่อน คุณจะเอาสเปรย์น้ำมาฉีดก็ได้ หรือว่าล้างผมตอนเช้าดีที่สุด โอเค ตอนนี้ไม่ใช่แค่ผมเปียกแล้ว เสื้อและไมโครโฟนก็เปียกด้วย โอเค ตอนนี้เราพร้อมที่จะ move on ไป step ต่อไป หลายคนอาจเอาผ้าเช็ดตัวที่เช็ดตูดมาเช็ดหน้าเช็ดผม เราจะไม่ทำ แต่คุณจะเข้าไปในตู้เสื้อผ้าคุณ และหาเสื้อเก่าๆตัวหนึ่ง คุณเอาเสื้อมาอย่างนี้ และบีบ บีบแห้ง บีบแห้ง เอาหัวมองลง แล้วก็บีบขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้มันจะเพิ่ม texture และ volume ให้ผม และการเช็ดกับเสื้อเนี่ย จะไม่ทำให้ผมฟู และไม่ทำลายเส้นผม เพราะว่าเนื้อสัมผัสเสื้อมันนุ่มกว่าผ้าเช็ดตัว โอเค เสร็จแล้วผมคุณไม่ควรที่จะแห้งเกินไป มันควรที่จะมีแบบความชุ่มชื้นหน่อยๆ แล้วมาที่ขั้นตอนที่ สาม เราจะมาใช้ sea salt spray คุณใช้แบรนด์ไหนก็ได้ แต่ผมจะใช้แบรนด์สูตรลับ ผมใช้ตัวนี้ทุกวันเลย คุณเคยไปทะเลแล้วเอาน้ำจุ่มน้ำทะเลไหม แล้วพอออกมารู้สึกว่าผมมันมี volume texture มากขึ้น นั่นแหละก็คือ sea salt spray แค่มีสารสกัดที่ดีขึ้น และไม่มีทรายแมลงอะไรที่อยู่ในผม แค่สเปรย์ตัวนี้ไปทั่วผมเลย ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วพอจะเซ็ตให้เอาหัวลง แล้วก็บีบขึ้นอย่างนี้ บีบ จะเพิ่ม texture มากขึ้น จะเพิ่ม volume มากขึ้น เราจะมีการบีบผมมากเลยในวิดีโอนี้ ทันทีเลยคุณจะเห็น volume texture มากขึ้น มาที่ step ที่ สี่ เราจะมาใช้ clay กัน ให้ชัวร์ว่ามันบอกว่า medium to high hold และใช้แค่ประมาณเหรียญสิบ แค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็ทาทั่วมือเลย แล้วก็ แล้วก็ถู ถูเข้าไปในนิ้วด้วย และเสร็จแล้วเอาหัวลงเหมือนเดิม แล้วก็บีบขึ้น บีบขึ้น บีบขึ้น บอกแล้วจะมีบีบมากเลยในวิดีโอนี้ จะมีการบีบมากเลย บีบขึ้นอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บให้มันทั่วผม เอาให้มันทั่วผม เสร็จแล้วคนดูเป็นอย่างนี้ สุดท้ายมาที่ step สุดท้าย step ที่ ห้า คือการทำให้ผมแห้ง เอาไดร์เป่าผมจากห้องแม่คุณมา แต่อย่าเพิ่งเป่า คุณต้องมี diffuser ด้วย หรือว่าที่กระจายลม diffuser จะกระจายลม
ผมพบว่าวิธีที่ดีที่สุดในการเป่าผมแห้งคือการเริ่มต้นจากลมเย็นก่อน
และเป่าผมเป็นเวลา หนึ่ง นาทีเพื่อล็อกทุกอย่างไว้
และจากนั้นเปลี่ยนเป็นลมร้อนและเป่าผมจนกว่าผมจะเกือบแห้ง
แต่คุณเป่าผมด้วยลมเย็นตลอดเลยก็ได้
แต่มันใช้เวลานานมาก ผมเลยใช้วิธีนี้ และสุดท้ายเปลี่ยนเป็นลมเย็นเพื่อเสร็จสิ้นการเป่าผม ผมคิดว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเป่าผม โดยไม่ทำลายเส้นผมที่เรามีอยู่
พอเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ เห็นได้เลยว่ามันมี texture เยอะขึ้นมากจากตอนต้นคลิป แล้วนี่คือใกล้ๆ จะดูเหมือนทรง mod cut หน่อย ผมหวังว่าวิดีโอนี้ช่วยคุณ และถ้ามันช่วยโปรดกดไลค์และ subscribe คลิปนี้ bye bye.